ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าช่อง DayHorrorMoon ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัย แด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินไทย ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระปรีชาสามารถ และพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อความผาสุกของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และขอถวายความอาลัย ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ช่อง DayHorrorMoon DayHorrorMoon คืนจันทร์วันหลอน กฎ 9 ข้อของการเล่นบ้านผีสิงในวันฮาโลวีน กลางคืนหนึ่งของวันฮาโลวีน เมืองเล็กๆ แถบชานเมืองถูกห่อหุ้มด้วยหมอกหนาทึบ สองข้างทางมีแต่เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่าน ป้ายร้านร้าง และท่ามกลางความมืดนั้น ป้ายไม้ผุๆอันหนึ่ง เขียนด้วยสีแดงแห้งว่า บ้านผีสิง หากรอดได้ก่อนตี 3ยินดีคืนเงิน10 เท่า มีน ชายหนุ่มวัย20ต้นๆ หัวรั้น ใจกล้า แต่ประมาทจนคนรอบข้างเอื่อม เขาเป็นคนชอบลองของ ทุกเทศกาลฮาโลวีนมักหากิจกรรมแปลกๆทำ คืนนี้ เขาเดินมาคนเดียว พร้อมเงินในกระเป๋า ไม่กี่ร้อย แค่เห็นคำว่า คืน10 เท่า เขาก็ยิ้มเย้ย <laughs> ก็แค่บ้านผีหลอกนี่นะ ใครจะกลัว เสียงประตูไม้เก่าค้างเอี้ย ดังขึ้นเมื่อเขาผลักเข้าไป ด้านในมีเคาน์เตอร์ไม้ฝุ่นจับหนา มีตะเกียงน้ำมันส่องแสงเรือง ชายชราในชุดสูทสีดำสนิทยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ดวงตาเขาคมกริบ แต่ไร้แววชีวิต <laughs> ยินดีต้อนรับครับ หนุ่มน้อย มาลองเล่นเกมบ้านผีสิงหรือเปล่า อ๋อใช่ครับ เห็นป้ายบอกว่า ถ้ารอดก่อนตี 3จะได้เงินคืน10 เท่า ผมก็สนใจอะนะ ชายชรายิ้ม <laughs> ทุกคนพูดแบบนั้นก่อนเข้าไป แต่มีน้อยคนที่พูดได้หลังจากออกมานะครับคุณลูกค้า <laughs> งั้นเหรอ <laughs> ก็ผมไม่ใช่คนอื่นนี่ครับ แค่ทำตามกฎใช่ไหม <laughs> ถูกต้องแล้ว ชายชราพยักหน้า มีกฎทั้งหมด9ข้อ ต้องทำให้ครบก่อนเวลาตี 3ตรง หากทำไม่ทัน คุณลูกค้าจะได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ตลอดไป มีนหัวเราะเบาๆ เหมือนไม่เชื่อในคำพูดนั้น ส่วนหนึ่งของบ้านเหรอ <laughs> ก็ฟังดูน่าสนุกดีนะครับ อย่าลืม ในทุกข้อจะมีเวลาจำกัด และสิ่งที่เธอเห็น จะไม่ใช่ภาพลวงตา <laughs> อ๋อ โอเคครับ แล้วมันมีกฎอะไรบ้าง ก่อนจะไปเรื่องกฎ อย่าลืมละกัน ถ้าออกมาได้ เธอจะได้10 เท่าเลยนะ <laughs> 10 เท่า เลข10ที่ว่านี้อย่าลืมละกัน ชายชราเปิดสมุดหนังสือ ปกดำออกมา กลิ่นหนังเก่า ผสมสนิมคละคลุ้งในอากาศ เขาอ่านทีละข้อ ด้วยเสียงเย็นเฉียบ กฎของบ้านผีสิง ต่อไป ผมจะพูดถึงกฎ9ข้อให้ฟัง จำไว้ให้ดีนะพ่อหนุ่ม กฎนะมีทั้งหมด9ข้อ แต่เงินรางวัลที่เนี่ย คูณ10เลยทีเดียว <laughs> กฎข้อที่1เมื่อก้าวเข้าบ้าน ต้องกล่าวคำว่า ขอเล่นด้วย ภายใน10 วินาที มิฉะนั้น เจ้าของบ้าน จะคิดว่าเธอคือเหยื่อ กฎข้อที่2 เมื่อเทียนดับ ห้ามขยับตัว จนกว่าแสงจะกลับมา กฎข้อที่ 3 เมื่อเจอห้องกระจก ห้ามมองตาตัวเองเกิน 30 วินาที กฎข้อที่ 4 เมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อ ห้ามตอบกลับ จนกว่าเสียงนั้น จะพูดจบ กฎข้อที่ 5 เมื่อถึงโต๊ะอาหาร ห้ามกินอาหารเกิน1 คำ กฎข้อที่ 6 เมื่อเสียงกรีดร้องดังขึ้น ห้ามปิดหู ให้ฟังจนเสียงสุดท้าย กฎข้อที่ 7 เมื่อถึงห้องนอน ห้ามหลับ จนระฆังดังครบ3 ครั้ง กฎข้อที่ 8 เมื่อประตูเปิดเอง ห้ามมองข้างหลัง จนกว่าจะข้ามพรมสีดำไปได้ กฎข้อที่ 9 ข้อนี้สำคัญมาก ก่อนออกจากบ้าน ให้กล่าวขอบคุณเจ้าของบ้าน <laughs> ก็ฟังดูง่ายดีนี่ครับ มีนพูดเย้ย <laughs> อย่าประมาทก็แล้วกัน ชายชราเตือนเสียงแผ่วเบา ระหว่างทางนะพ่อหนุ่ม เธอจะพบคำใบ้อย่างหนึ่ง เป็นคำใบ้บางอย่าง สังเกตให้ดี เพราะบางอย่างในนี้ มีมากกว่าสิ่งที่เห็น อ๋อเหรอครับ ผมพร้อมครับ ชายชราผายมือไปทางประตูไม้เก่า งั้น ขอให้โชคดีนะคุณลูกค้า คุณมีเวลาจนถึง ตี 3เท่านั้น กฎข้อที่ 1 เสียงนาฬิกาตีเที่ยงคืนดังพอดี มีนก้าวเข้าไปในบ้านและพูดตามกฎ ขอเล่นด้วย เสียงสะท้อนตอบกลับทันที แต่ไม่ใช่เสียงของเขา มันเป็นเสียง ผู้ชายคน ที่ยืนอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับไป ไม่มีใคร บนฝาผนังมีเงาตัวเลขคล้ายเลข10สะท้อนมาแวบหนึ่ง ก่อนหายไป กฎ ข้อที่2เทียนดับวูบลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงคลานเบาๆดังรอบตัว เหมือนมีใครเลื้อยอยู่บนพื้นไม้ เขานิ่ง กลั้นหายใจ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู
ข้อที่10
เทียนติดขึ้นอีกครั้ง รอยมือ เลือดรอบตัวของเขา เป็นรูปวงกลม โดยสมบูรณ์ กฎข้อที่3ห้องกระจกสะท้อนเงาเขานับสิบ เงาทุกตัวมองตอบ แต่เพียงเงาเดียวเท่านั้น ที่ยิ้มก่อน เลือดไหลจากดวงตาในเงานั้น มันกระซิบว่า อย่าลืมกฎสุดท้าย กระจกแตกพร้อมเสียงกรีดร้องทะลุหัวใจ เสียงเรียกชื่อจากบันได
มีน
เขากัดฟันไม่ตอบ รอจนเสียงพูดต่อ
เธอพลาดไม่ได้ อีกข้อเดียว
ลมหายใจเย็นเฉียบ เฉียดแก้มก่อนจะหายไปในอากาศ มีนเดินเข้ามายังห้องที่มี โต๊ะอาหาร ซึ่งเต็มไปด้วยของโปรดของเขา เขากินข้าวเพียงคำเดียว แล้วรีบวางช้อน แต่หยดซุป ที่ไหลเข้าปากโดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือคำที่สอง เขาไม่รู้เลยว่า ทำผิดกฎไปแล้ว นาฬิกาบนผนัง ตัวเลข9แวบเป็น10ก่อนกลับคืน กฎ ข้อที่6เมื่อเสียงกรีดร้องดังขึ้น ห้ามปิดหู ให้ฟังจนเสียงสุดท้าย มิฉะนั้น จะต้องฟังเสียงนั้น ไปตลอดกาล ข้อนี้จำกัดเวลาที่ 1 นาที 30 วินาที เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ราวกับมีสัตว์ถูกทรมาน มีนปิดหู แต่เสียงกระซิบเย็นเฉียบดังขึ้นในหัว
อย่าทำ อย่าปิด
เสียงเปลี่ยนเสียงแม่ ร้องขอ
มีน ช่วยแม่ด้วย
เขากัดฟัน ฟังจนเสียงสุดท้ายดับ แต่แล้ว ร่างหญิงชุดขาว ผมยาว ปรากฏตรงหน้า
ดี แต่เธอฟังไม่หมด อีกเสียงอยู่ในหัวแล้ว
เสียงกรีดร้องแผ่ว กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ ดังในกะโหลกของเขา กฎข้อที่ 7 เมื่อถึงห้องนอน ห้ามหลับ จนระฆังดังครบ3 ครั้ง จำกัดเวลา 15 นาที เขานั่งพิงกำแพง ห้องนอนมืดสนิท เสียงกล่อมเด็ก ดังจากตู้เสื้อผ้า
นอนเถิดนะเด็กดี
ตู้เปิดออก มือซีด คลานออกมา และสิ่งที่คลานตามมาคือ ตัวเขาเอง มันยิ้ม ดวงตาดำสนิท
นอนเถิดนะ ฉันจะตื่นแทน
เขาฝืน จนระฆังดังครบ3 ครั้ง ร่างนั้นสลาย และ เสียงหัวเราะแผ่ว
<laughs> ครั้งหน้า ตื่นไม่ทันแน่
กฎ ข้อที่ 8 เมื่อประตูเปิดเอง ห้ามมองข้างหลัง จนกว่าจะข้ามพรมสีดำ เวลาจำกัด 2 นาที ประตูไม้เปิดเองช้าๆ เสียงฝีเท้าตามหลังทุกย่างก้าว แต่จะเงียบเมื่อเขาหยุด
อย่ามอง
เขาเหลือบกลับไปเสี้ยววินาที เห็นเงาตัวเอง ยิ้มปากฉีกถึงแก้ม
ถ้าเธอก้าวข้ามพรมสีดำ ฉันจะตามไปแทน
เขาวิ่งข้ามพรมสุดแรง แต่เมื่อก้มมอง มีรอยเท้าอีกคู่ ข้ามเข้ามาด้วย กฎ ข้อที่ 9 ก่อนออกจากบ้าน ให้กล่าวขอบคุณเจ้าของบ้าน มิฉะนั้น เจ้าของบ้าน จะตามออกไป รอยหมึกเขียนใหม่ เพิ่มขึ้น ด้วยลายมือสั่นๆ ประตูจะไม่เปิด หากไม่ปลดผนึกด้วยเลือด3 หยด เวลาจำกัด ก่อนตี 3ตรง บานประตูมีลายดวงดาว3 ดวง และโน้ตดนตรี กล่องดนตรีบนพื้นเล่นเพลงช้าๆ มีนสังเกตพบว่า โน้ต3 ตัวสุดท้าย ตรงกับดาว3 ดวง เขาหมุนวงล้อให้ตรงกับ โน้ต C E และ G โด มี ซอน กลไกเริ่มทำงาน แต่เสียงหัวเราะดังขึ้น
เลือดยังไม่ครบ
เขากัดนิ้วตัวเอง หยดเลือดหนึ่งหยด ไฟดับ เหลือเพียงแสงใต้พื้น
อีกสองหยด จากหัวใจ และดวงตา
หญิงชุดดำปรากฏตรงหน้า เธอเตะอกเขา ดึงเลือดหยดที่สอง เขาทรุดลง แต่ยังพูดได้ ไม่ ฉันจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ เขาใช้นิ้วปาดเลือด จากดวงตาซ้าย ลงหยดสุดท้าย เสียงกลไกเปิดออก แสงสีขาวพุ่งเข้ามา เสียงชายฉลาดดังขึ้นในหัว เธอผ่าน9 ข้อ แต่เธอลืมไปอย่างหนึ่ง สมุดในมือเปิดเอง เผยหน้าสุดท้าย จำได้หรือเปล่า ที่เนี่ย จะคืนเงิน10 เท่า กฎข้อที่10ผู้ที่กินอาหารคำที่สองโดยไม่รู้ตัว ต้องแลกทางออก ด้วยสิ่งที่รักที่สุดในชีวิต โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่น เสียงแม่ของเขาแผ่วเบา
มีนลูก แม่เจ็บเหลือเกิน
เลือดของลูก สายดับไป หัวใจเขา เต้นช้าลง หญิงชุดดำยิ้มบางๆ
ครบ10แล้ว
บ้านทั้งหลัง สั่น ก่อนดูดเขาเข้าไปในความมืดสนิท รุ่งเช้า หน้าร้านบ้านผีสิง ป้ายไม้ผุๆโยกเบาๆชายชรานั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ยิ้มอ่อนๆให้ลูกค้าคนใหม่ที่เพิ่งเดินเข้ามา กล้าไหมลูก กดแค่9 ข้อ ถ้ารอดก่อนตี 3รับเงินไปเลย10 เท่า <laughs> ชายหนุ่มอีกคน ยืนอยู่มุมมืด ผิวซีด เสื้อเปื้อนเลือด มือถือสมุดกดปกดำไว้แน่น บนปก เขียนด้วยเลือดสดว่า กฎข้อที่10ผู้ดูแลคนใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังครับหลังจากที่ฟังแล้วนะครับถ้าหากผู้ฟังท่านใดนะครับชื่นชอบเรื่องกฎแปลกๆเรื่องสยองขวัญเรื่องลึกลับหรือว่าเรื่องจริงเรื่องลับเรื่องหลอนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันจันทร์ผมจะลงเป็นรายการคืนจันทร์วันหลอนนะครับก็จะเป็นเรื่องราวสยองขวัญ Creepypasta หรือว่ากฎแปลกๆนะครับแต่ว่า ภายในสัปดาห์นั้นทั้งสัปดาห์นะครับหากไม่ใช่วันจันทร์ผมจะลงเป็นรายการลับลวงหลอนแทนนะครับก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ